งานที่ทำที่เมืองไทยอย่างเงี้ยแบบถ้าเทียบกับงานที่ทำที่นี่แล้วผลค่าตอบแทนอะรู้สึกว่าค่าตอบแทนมันจะเป็นแรงจูงใจที่จะทำให้เราว่าเฮ้ยอะไรวะทำแค่นี้ได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ ทำชอบอะไรอย่างเงี้ยเอาอะไรเงี้ยสู้อะไรเงี้ยแล้วก็ แรกๆก็ไม่ถึงกับคิดว่าจะชอบหรอกแต่ พอได้แบบว่า เออมองไปถ้าเราลดทิฐิมานะลงมาหน่อยว่าเราเป็นโน่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นอะไรมาแล้วก็แบบว่าเออทำงานมันก็เป็นงานสุจริตก็พอใจ
อืม
ก็นี่แหละจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกเออ ขัดส้วมก็ได้ตังค์เยอะอยู่อะไรเงี้ยเอาอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าแบบเห็นบางคนเขาจบมหาลัยอะไรอย่างนี้มาแบบจบค่อนข้างสูงอะค่ะแต่ว่าแบบเหมือนได้งานที่แบบว่า
อืม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เออถ้ามองถ้าลักษณะว่าส่วนใหญ่อะ เราจะติดตรงที่ว่าเทียบกับเมืองไทย เออ แล้วก็แรกๆเหมือนกันว่าอุ้ย ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาทำงานทำเป็นพนักงานทำความสะอาดแล้วก็ไม่คิดว่าจะทำด้วย ขอให้เป็นทางเลือกสุดท้าย อะไรอย่างเงี้ยคือมันตกงานไง แล้วนี้โดยนิสัยตัวเป็นคนชอบทำงานอยู่ที่เมืองไทยนี่ไม่เคยตกงานเลยนะ เปลี่ยนงานบ่อยก็จริงแต่ว่าก่อนที่จะเปลี่ยนนี่คือได้งานใหม่สำรองแล้ว เนี่ยมาอยู่ที่เนี่ย ตกงาน แรกๆก็ทำงานสายของงานโรงแรมนี่แหละแล้วทีนี้ช่วงนั้นเศรษฐกิจมันตกต่ำมั้งก็เลยต้องเปลี่ยนสายงานก็เลยไปเรียน ทำสวน ดีดีตรงนี้คือว่ารัฐบาลที่นี่เขาส่งเสริมมากนั้นที่จะให้ผลักดันให้คนเนี่ยมีการศึกษาแล้วก็ ให้เข้าไปสู่ตลาดแรงงานอะไรเงี้ยเขาก็จ่ายค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียนอะไรต่างๆเพื่อที่ว่าเขาก็รู้อะว่าคนทำงานสุดท้ายก็เราก็ต้องจ่ายภาษีแล้วก็กลับคืนไปให้เขาในส่วนที่ช่วงระยะเวลาที่เราไปเรียนก็คือทุกอย่างเราก็ได้รับจากหน่วยงานตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
อืม
โอ้ยังไม่ได้ถามเลยว่าทำไมถึงแบบว่าตัดสินใจมาอยู่ที่ Sweden นะคะ
อ๋อ โอ้ย เบสิกมาก คำถามนี้แล้วก็เป็นคำตอบที่ ง่ายๆมากมีแฟนเออ <laughs> มีแฟนค่ะแต่ก็มี
อืม
หลายคนนะที่แบบว่ามาเที่ยว กับเพื่อนหรือว่าญาติเอามาแล้วก็อาจจะมาเจอก็ส่วนใหญ่ที่อยู่ ก็นี่แหละก็คือมีแฟนแต่นี่คือตามแฟนมา ค่ะ
แล้วเวลาตอนที่พี่ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนี่คือแบบว่ารู้สึกว่ามันปรับตัวแบบยากมากหรือเปล่าคะ
แรกๆเราก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันจะยากนะเพราะว่าสังคมเรายังแคบอยู่ก็คือเฉพาะแฟนกับครอบครัวของแฟนแล้วก็ที่จะปรับตัวนี่คือน่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมอากาศ อากาศอากาศอากาศสำคัญมาก อากาศสำคัญมากแล้วก็การแต่งกาย ด้วย
อืม
แรกๆเราก็ไม่รู้นะเพราะว่า โดยธรรมชาติของเราเมืองไทยเมืองร้อน เสื้อผ้าหน้าเสื้อผ้าก็เบาบางสบายๆมาที่นี่อะไหล่เขาเยอะ ก็คือว่า
อะไรคือ
ก็คือ <laughs> ก็เรียกอะไรอะไหล่เขาเยอะ
<laughs> อ๋อ
ก็เลยหมวกถุงมือผ้าพันคอแจ็คเก็ต
อ๋อ
เสื้อข้างในกันอุ่นแล้วก็เสื้อธรรมดาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ตอนแรกเราก็ไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าแค่แบบว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็ไม่ได้รูดซิปเนี่ยนะเดินออกไปเนี่ยนะ วันถัดไปเนี่ยหวัดลงคอเลย
อืม
แล้วอีกอย่างที่สำคัญ มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเออ เวลาหิมะหน้าหนาวๆเนี่ยจะไปนั่งตรงไหนผู้หญิงเนี่ยต้องระวังอันนี้โดนมากับตัวแล้วตอนแรกก็เฮ้ยเวอร์หรือเปล่าแฟนบอกจะอย่าไปนั่งสุ่มสี่สุ่มห้านะเวลาจะนั่งต้องหาถุงมือหรือหมวกหรือเอาอะไรสักอย่างไปรองก้นก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเชื้ออะไรแบคทีเรีย แล้วบอกว่ามันทำให้ว่าโทษนะอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ว่าในข่าวคนผู้หญิงสวีเดนที่เขาจะรู้ดี
อ๋อ อืม
มันจะทำให้เป็น เขาเรียกอะไร เมือกขาวอ่ะเขาเรียกอะไรแล้วมันจะแบบว่า
อ๋อค่ะ
มันจะเป็นโรคมันจะเป็นกลิ่นมันจะคันเพราะว่าเชื้อโรคอะไรเข้าไปในความเย็นตรงนั้นนะคะมัน
อืมอืม ค่ะ อ๋อ
โอ้ย เนี่ยสำคัญก็เลยตรงนี้ทำให้เราได้เล็งเห็นถึงว่าเอ้ยเราต้องดูแลสุขภาพ มันไม่เหมือนเมืองไทยเอ้ยแป๊บเดียว
อืม
เออ
อืม
เสื้อผ้า
แล้วอย่างเรื่องแบบว่าสังคมอะไรเงี้ยค่ะทั่วไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ มันมีอะไรที่ มันยากไหมสำหรับการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยโดยทั่วไปแบบเหมือนตอนมาใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืมตอนมาใหม่ๆตอนแรกก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่จริงๆก็ศึกษาข้อมูลมาก่อนหาซื้อหนังสือมาอ่านว่าลักษณะสังคมผู้คนเขาเป็นลักษณะนิสัยอย่างไรเวลาจะไปพบไปเจอกันอะไรเงี้ยญาติพี่น้องส่วนใหญ่ก็ตามหนังสืออะเวลาจะไปเจอ บ้านเขาเชิญเราไป ทานข้าวอะไรเงี้ย ก็จะมีดอกไม้ติดมือไปให้ มีอะไรติดไม้ติดมือไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
อืม เบรกก่อนแป๊บนึง
ได้
เดี๋ยวนะ จุดนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะอะไรนะการปรับตัวนี่ไอ้ที่พี่กำลังงงงอยู่ว่าพี่จะตอบยังไงไอ้ตัวนี้แหละ ทำไมไม่ถามไอ้นี่ก่อนเนาะอะไรเป็นสิ่งที่น่าสนใจอุปสรรคสิ่งที่น่าสนใจ
อันนั้นก่อนก็ได้อะ
เออ ว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวติดไว้ก่อนเพราะว่าพี่ว่าพี่งงอยู่ตรงนี้การปรับตัวว่าพี่ปรับตัว ยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็มีอากาศที่แบบตัวญาติพี่น้องส่วนพี่ ไม่ค่อยมีปัญหาเลยเพราะพี่ไหลเรื่อยๆแล้วอีกอย่างก็ไม่ค่อย เรื่องมากแรกๆมาก็ มันแคบๆเนาะสังคม
เดี๋ยวงั้นคิด
เออเอาตรงนี้ไว้ก่อนเนาะอืม
โอเคงั้นเริ่มใหม่ค่ะ โอเค แล้วสิ่งที่น่าสนใจ
สิ่งที่น่าสนใจนะคะที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แรกๆเลยก็คือธรรมชาติสิ่งแวดล้อมตึกรามบ้านช่องก็คือพื้นฐานทั่วไปนั่นแหละก็คือธรรมชาติของเขาแบบว่า มันมีความเป็นธรรมชาติมากอะไรอย่างเงี้ยยิ่งโดยเฉพาะหน้าร้อนแล้วก็ ดอกไม้สีสันของดอกไม้นี่คือมันสีมันจริงๆเลยเนาะบางทีมีความรู้สึกว่าพลาสติกหรือเปล่าเพราะว่าบ้านเมืองเรามันไม่เห็นสีสด ความเป็นธรรมชาติมันเห็นได้เด่นชัดมากอะไรอะค่ะแล้วก็
อืม
สิ่งแวดล้อมนั่นแหละก็ ส่วนใหญ่มาแรกๆอยู่ที่นี่ก็ คนที่นี่เขาก็ดีเนาะเขาชอบเดินออกกำลังกายกัน กินข้าวเสร็จหลังอาหารตอนเย็นอะไรเงี้ยเดินออกกำลังกาย แล้วก็ ก็น่าสนใจก็ เริ่มเอ๋อแล้วเนี่ยแล้วก็ไอ้ที่ประทับใจดีกว่าเออมาแรกๆเนี่ย
เออได้ ประทับใจ
สิ่งที่น่าประทับใจเลยก็คือ เห็นการแยกขยะ การแยกขยะเป็นอะไรที่ประทับใจมากแยกกระป๋องเป็นกระป๋องกระดาษเป็นกระดาษอาหารเป็นอาหารอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วว่า
อืม
แล้วก็มีสถานีทิ้งขยะอะไรประมาณเนี้ยแบบ ของใช้เก่าๆหรือที่ไม่ได้ใช้แล้วที่มันยังจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็เอาไปไว้อีกส่วนหนึ่งเป็นจัดสรรปันส่วนแยกแยะได้ดีอ่ะก็มีความรู้สึกโอ้เนาะเออแล้วอีกอย่างเวลาไปซื้อของ ถุงพลาสติกหรือถุงอะไรกันเหรอ เราต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเตรียมถุงไปเองจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็นึกถึงบ้านเราเนาะแบบว่าเกลื่อนกลาดเลยอะไรเงี้ยเออมีความรู้สึกว่าเออดีเนาะมันทำให้เราได้แบบว่า
จริง
คิดแบบที่จะประหยัดว่าเอ้ยเวลาจะไปซื้อของเนี่ยมองหาแล้วนะ
อืม
ถุงเอาไปจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ใช้ถุงแบบว่าแบบถุงกระสอบแบบว่าถุงซื้อของเลยอะเนี่ยหลังๆมาเนี่ย เฮ้ยจริงๆเนี่ยแบบว่า เขาก็วางระบบได้ดีเนาะคือความคิดของคนอะ <laughs> ที่จะว่าก็ไม่รู้เขาคงพัฒนามานานแล้วมั้ง
อืม
บ้านเราก็คงกำลังจะมาสู่ขั้นนี้ ค่ะ
อืม
คิดว่า แล้วอีกอย่างมีอะไรเนาะนี่ เออขวดขายคืนเงินได้ เนาะมันเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากทิ้งขว้างอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
ก็รู้สึกดีตรงนี้แล้วก็เวลาไปเดิน เดินออกกำลังกายตามป่าหรือว่าฤดูการหาเห็ดอะไรเงี้ยสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกประทับใจก็คือว่า เขาบอกก็คือป่าเป็นสมบัติของทุกคนเขาบอกเงี้ย แล้วก็เห็ดก็เป็นสมบัติของทุกคนเพราะพี่เป็นคนชอบเห็ดเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องเก็บเอาไปเยอะแบ่งไว้คนอื่นมั่งอะไรเงี้ยคือเก็บเฉพาะพอกินพอกินเสร็จแล้วก็เอาไปทำกินอิ่มแล้วก็จบถ้าหิวก็เดินกลับมา มาเก็บใหม่อะไรเงี้ยแต่พี่ชอบเก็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 บเยอะๆไงอะไรเงี้ยแล้วบอกว่า ไอ้ดอกเล็กๆมันอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา มันให้มันโตกว่านี้ก่อนอะไรเงี้ยเวลา แต่ก่อนเขาพาไปตกเบ็ดเออแฟนพาไปตกปลาพาไปตกปลาแล้วนี่ได้ปลาตัวเล็กๆเนี้ยเขาบอกว่าปล่อยมันไปก่อนเพราะว่ามันยังไม่ โตถึงขนาดกับพอกินอะไรเงี้ย
อืม
เราก็โอ้โหอะไรอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยมันกินได้บ้านเราแปดสิบก็กินอะไรเงี้ยเขาบอกว่าแล้วถ้ากินทุกอย่างถ้าตั้งแต่อันนี้แล้วลูกหลานเราจะกินอะไรอะไรเงี้ย นั้นว่าถ้าเรามีลูกอ่ะลูกเราจะกินอะไรต่อไปถ้าแบบว่าตอนนี้เรากินไปหมด ประทับใจมากแค่นี้นะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยอะไรวะก็มันก็เป็นเรื่องที่มันปกตินะแต่เราแบบว่า ปกติของคนที่นี่แต่ด้วยความที่เรามาจากเมืองไทยหรือเปล่าโดยนิสัยส่วนตัวของตัวเองคิดว่ามันเป็นเรื่อง ที่ว่าที่เมืองไทยเราทำเรื่องผิดปกติจนเป็นเรื่องปกติแล้วเรื่อง ปกติเป็นเรื่องผิดปกติหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยมาแบบประทับใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆของเขาที่เขาบอกเราอะไรเงี้ยอืม
ก็คือประทับใจเพราะมันแบบว่าเหมือนกับวัฒนธรรมมันไม่เหมือนกันเราคือเหมือนกับว่าเขา มีความรับผิดชอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะอย่างเช่นแบบว่าเวลาจะทิ้งเวลาแก้วมันแตกอะไรเงี้ย โยนทิ้งขยะนี่เขาก็อุ๊ยคิดถึงคนที่จะมาเก็บขยะไปสิเผื่อมันจะบาดมือเขาเขาจะแยกไว้อีกต่างหากแล้วก็จะแบบพันแล้วก็จะแบบว่าให้มันแบบว่าไม่ไปทิ่มมือใครอะไรเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่า โอ้โหอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจุดแรกที่มาประทับใจคือการแยกขยะแล้วก็เวลาไปเดินป่าเขาบอกว่า ป่าเป็นของทุกคน
อืม
แล้วก็สมบัติในป่านี่ก็เป็นของทุกคน
อืม
เอาเฉพาะที่เรากิน
อืม แล้วแบบว่าอย่างเรื่องทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะเวลาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเนี้ยมันมีประเด็นไหนที่ทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่สบายใจหรือว่าอึดอัดอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
อ๋ อ มีค่ะที่ว่าไม่สบายใจเวลาเดินก็เจอมานะเช่นเวลาไปโรงเรียนเจอสังคมผู้คนที่เขาไม่รู้จักเราแล้วแต่เขาก็มองว่าเอ้ย หัวดำเป็นคนไทยเอ้ยมาจากไหนถ้าบอกว่าเออมาจากเมืองไทยเออเคยเจอนะพอรู้ว่ามาจากเมืองไทยเธอรู้จักพัทยาไหมอะไรอย่างเงี้ยเออที่นี่คือที่โรงเรียนอันนี้เจอมาตุกกับตัวเลย
โรงเรียนนี่คือโรงเรียน
ตอนที่ไปเรียน
อะไรอะคะ
ชื่อโรงเรียนที่นี่เขาเรียกว่า SFI ก็คือ Svenska för invandrare ก็คือภาษาสวีดิชสำหรับคน
อ๋อ คน
ต่างชาติ
อพยพต่างชาติ
สำหรับคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่ประเทศเขาก็คือเป็น พื้นฐานเป็น basic เลยคือเราต้องเป็นภาคบังคับ ว่าเราต้องเรียนคอร์สเนี้ยค่ะให้ได้แล้วก็ถามเธอ
อืม
มาจากเมืองไทยเออเธอรู้จักพัทยาไหมอะไรเงี้ยแล้วรู้เธอมาจากพัทยาไหมอะไรเงี้ยแบบว่าเนี้ยนะ
อืม
เออเราก็ <laughs> ก็มองหน้าเขาก็ยิ้มยิ้มก็เลยว่าเออ ทั้งประเทศไทยเธอรู้จักแค่นี้เหรออะไรเงี้ย
อืม
ก็ดูลักษณะท่าทางแต่ละคนแต่ละหัวข้อที่มาถามเรามันก็ส่อแววอะเนาะเราก็เลือกที่จะคุยต่อหรือจะไม่คุยแล้วก็ พูดแค่นี้แล้วก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตอบก็ไม่อยากตอบก็ไม่อยากคุยก็เดินไปเลยอะไรเงี้ยแต่บางคน เจอก็ดีนะบางทีพบเจอเขาเห็นหัวดำเอ้ยเธอมาจากเมืองไทยเหรอเธอมาจากเมืองไทยหรือเปล่าเขาบอกเออมาจากเมืองไทยเอ้ยเนี่ยฉัน เป็นนักเขียนนะ เขียนเกี่ยวกับเมืองไทยชอบมากก็คือสถานที่ท่องเที่ยวอาหารส่วนใหญ่ที่ในแนว positive ที่เขามองก็คือว่าสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็อาหารไทย
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ที่ สำหรับเพื่อนร่วมงานโอเคที่ว่าแคบลงมาหน่อยที่ว่าเรารู้จักกันมากขึ้นไม่ใช่บุคคลทั่วไปและก็เพื่อนร่วมงานเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะพูดคุยถึง ตามหัวข้อประเด็นต่างๆที่ออกตามสื่อหนังสือพิมพ์เอ่ย โทรทัศน์เอ่ยที่พูดถึงว่า คนไทยที่นี่ที่เป็นข่าวอะนะคะว่ามันก็มีอะไรมั่งอะที่เป็นข่าวที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็น
นวด
ร้านนวดเอออะไรเงี้ยเขาก็เฮ้ยมีเหรออะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งก็ พยายาม ตอบไปเท่าที่แบบว่า เหมือนกับเรามาอยู่ต่างแดนบางทีมันก็เป็นลักษณะเหมือนเรามากอบกู้เอกราชนะบางทีมีความรู้สึกว่าเราต้องเป็นหน้าเป็นตาค่ะมันต้องเป็นหน้าเป็นตาสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราทำตัวเรา ในส่วนที่เราได้มีความ สัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานกับญาติพี่น้องกับคนที่รู้จักเราอะในวงแคบๆว่าเนี่ยตัวตนของคนไทยเนี่ยคือฉันอย่างน้อยๆถ้ามีคนอื่นที่พูดถึง คนไทยเมืองไทยในลักษณะไหนก็ตามแต่อย่างน้อยเขาจะได้ยกตัวอย่างว่าเนี่ยคนเนี้ยคนไทยที่ฉันรู้จักเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สิ่งที่พวกเธอฟังมาดูมาหรือบางคนอาจจะไม่รู้จักคนไทยหรือไม่ได้รู้จักประเทศไทยด้วยซ้ำแต่อาศัยว่าได้ยินจากสื่อจากอ่านจากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอามาเปิดหัวข้อสนทนาแต่เราก็พยายามที่จะเนี่ย
อืม
พยายามทำตัวเองให้เป็นตัวแทนของประเทศไทย
อืม ให้ตัวเอง
ยิ่งใหญ่เนาะเหมือนมากอบกู้เอกราชอุ้ยจริงๆนะแรกๆมาเนี่ยจุดนี้ด้วยที่มา แรกๆที่มา อยู่ใน สังคมสวีเดนที่ว่าปรับตัวยังไง มันมีความรู้สึกว่าเนี่ยประเด็นนี้เลยนะเออประเด็นที่ว่าปรับตัวให้เข้ากับคนที่นี่ยังไง
อืม
ประเด็นนี้เลยก็คือว่าเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนมากอบกู้เอกราช เวลาได้พบเจอผู้คนแล้วเขาถามไถ่พูดถึงกัน ตามลักษณะหัวข้อแต่ก็มีดีดีก็เยอะนะหมายถึงว่าหัวข้อประเด็นในการพูดคุยสนทนามันก็ขึ้นอยู่กับด้วยแหละเหตุการณ์บ้านเมืองที่เมืองไทยเราด้วยอะไรเนี้ยมีช่วงหนึ่งที่เสื้อเหลืองเสื้อแดงสึนามิ ในหลวงเราป่วยอะไรเงี้ยที่มันก็เป็นข่าวแล้วก็เขาก็มาเปิดตรงนี้หัวข้อมันก็หลากหลายแต่ว่ามองไปแล้วคนที่เขามาพูดคุยกับเราในเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยหรือผู้หญิงไทยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าประสบการณ์ที่เขาได้พบเจอมา
อืม
ที่เขาเคยไปเที่ยวมาที่เขาเจอผู้หญิงหรือว่าคนไทยมามันก็เป็นหัวข้อที่มาเปิดสนทนากับเรา
แล้วส่วนใหญ่หัวข้อที่เขาแบบมาคุยกับเราเกี่ยวกับเมืองไทยนี่มันดีหรือไม่ดีอะคะ
โอ้ยดีค่ะสถานที่ท่องเที่ยวอาหารไทยนี่
อืม
top เป็นเลยคือที่หนึ่งที่ค่อนข้างที่ จะพูดถึงมากคือสถานที่ท่องเที่ยวอาหารไทยแล้วก็ คนไทยยิ้ม
อืม
ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าผู้หญิง ไทยยิ้ม คนไทยยิ้มคือทุกวันนี้ที่เป็นโลโก้ของตัวเองในที่ทำงานก็ด้วยก็คือว่า ยิ้มตลอด ยิ้มรับตลอดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะ positive หรือ negative คือละไมจะ
ยิ้มไป
ตลอด smile all the time ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ที่เขา ให้ฉายาในตรงนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มันก็เขาก็รู้สึกดีมากเพราะว่าตรงที่เราทำงานอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะไปทำงานทำความสะอาดในบ้านคนหรือแบบ private house หรือไม่ก็ในส่วนของ ออฟฟิศโชว์รูมซึ่งเราจะพบปะผู้คน ลูกค้าโดยตรงเลยคือผ่านเราโดยตรงก็คือ
อืม
feedback อะไรกลับมาก็ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นโดยตรงแล้วก็จุดนี้แหละที่เจ้านายเอาวกกลับมาตรงนี้เนาะที่เจ้านาย happy มากคือว่าเราได้เขาไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไปทำกิริยาไม่งามกับลูกค้าและอีกอย่างมันมาเหมาะกับ อาชีพบริการที่เราเรียนมาด้วยตรงนี้ที่เราปรับประยุกต์มาใช้กับงานก็คือว่า ทุกคนน่ะ งานทำความสะอาดก็ถือว่าเป็นงานบริการแขนงหนึ่งก็เลยเรานี่แหละตรงที่ทำให้พี่มีความรู้สึกว่าพี่มีความสุข กับชีวิตการทำงานเพราะว่าเราไปเอาสิ่งที่เราเรียนมามาประยุกต์ใช้ในชีวิตการทำงาน จะไม่ดูถูกงานตัวเองเลยแต่ก่อนนี้ แค่พนักงานทำความสะอาดไม่กล้าพูดนะแต่ทุกวันนี้รู้สึกภูมิใจภูมิใจอะไรเพราะว่าภูมิใจที่เราได้นำความรู้ของเราเนี่ยมาประยุกต์ใช้
อืม
คือทำให้เขาแบบ
อืม
happy กับงานของเราเรารักงานของเราอ่ะไม่รู้อ่ะชอบพอเรา
เพราะเราทำเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
หยอดเหมือนกันเราหยอดความประทับใจบ้านนี้นะเราต้องมองหาอะไรที่มัน extra อะไรเงี้ยแบบว่า
อืม
บางทีคือเราไม่ต้องจำเป็นทำก็ได้ว่ามันไม่ใช่หน้าที่เราหรือไม่ใช่ในส่วนที่ในเขาเรียกอะไรข้อสัญญาตกลงว่าจ้างว่าต้องทำบางทีแล้วก็เอออะไรที่มันแบบว่าเออนิดหน่อยทำให้เขาหน่อยแบบเช่น ยกตัวอย่างอะไรดีอะ เออเครื่องทำกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าข้างในเขาจะให้เช็ดเฉพาะข้างนอกไม่ยกไม่เยอะไม่อะไรนี่นะไปทำก็คือฝรั่งเขาก็ทำเหมือนจริงๆนะแต่เรานี่แบบว่าเออนิดเดียวยกให้เขาหน่อยมันจะได้ทำกับเพื่อให้งานของเราออกมาเนี้ยบอะไรเงี้ยหรือเพราะว่ามันแลดูมันก็สร้างความประทับใจให้กับเขาอะไรเงี้ยตรงนี้สำคัญก็คิดว่าคนที่เขาจ่ายตังค์มาแล้วอ่ะเขาก็น่าที่จะได้รับ
อืม อืม อืม
บริการใช่ตรงนี้เฮ้ยชอบเหมือนคนทำงานบ้ายอบางที
บริการ อืม แล้วพี่ทำงานนี้มานานยังคะ
<laughs> เออปี2009ค่ะหลังจากที่จบ
อ๋อ
หลังจากที่ ตกงานจากการโรงแรมเพราะว่าเป็นแค่พาร์ทไทม์เราไม่ได้เป็นพนักงานประจำสักทีก็ไปเรียนทำสวนเรียนทำสวนจบทำสวนมาหางานทำสวนก็ยากหาไม่ได้เลยก็เลยหยิบเอาตัวนี้ไว้ก่อนเออแล้วนี้ติดใจยาวเลยแล้วก็แบบว่า
อืม อืมพอดีเป็นงานประจำด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่เป็นงานประจำคือ อาจจะมีคนสงสัยว่างานประจำกับงานพาร์ทไทม์ที่นี่มันต่างกันยังไงมันก็ต่างเนาะแค่ฟังแต่ก็ต่างแล้วคือถ้างานพาร์ทไทม์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะต้องการเราเฉพาะเวลาหนึ่งอะวันหยุดที่พนักงานประจำเขาหยุดสอง เวลาเขาป่วยเขาไม่สบายอะไรเงี้ยเราไม่สามารถ plan ชีวิตตัวเองได้
อืม
งานประจำนี่ plan เป็นปีเลยวันหยุดก็เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่า
แล้วอ่าค่ะ
plan ชีวิตได้ง่ายกว่า
อืมคือพี่งานพาร์ทไทม์นี่คือพี่ออกมาเองใช่ไหมคะก็คือ
อืมเขามีเทคนิคในการให้คนออกนะคือบีบให้ออกอะ ลดลงมาเรื่อยๆจากที่ทำ100%
อืม
ก็ลงมาที่80 75 50 20%
อ๋อคือทำแบบนี้
เออ แล้วทำแบบนี้ก็บอกเขาว่าไม่ไหวเพราะว่าแต่ก่อนนี่ต้องขับรถจากบ้านไปทำที่โรงแรม
อ๋อ
airport อยู่นอกเมืองออกไปไปกลับก็เกือบก็1 ชั่วโมง
อื
แล้วก็บอกว่า
ม
มันไม่ไหวมันไม่คุ้มค่าน้ำมัน
ใช่อืม
เทคนิคเขาแต่ก็ดีที่ว่าเราออกมาเราก็ไม่ได้ออกมาเหวอนะเราก็
อืม
มีกรมแรงงานรองรับแล้วก็ตรงนั้นเราก็เริ่มรู้สัญญาณชีวิตตัวเองว่าจะไปอะไรยังไงว่าตกงานแน่นอนแล้วก็รีบเข้าไปติดต่อ รายงานตัวกับ กรมแรงงานว่าโอ้ยตอนเนี้ยฉันไม่เอาแล้วนะอาชีพสายทางการโรงแรมหรือว่าร้านอาหารการโรงแรมเนี้ยคืออยากเปลี่ยนสายอาชีพแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าสายทางนี้มันไม่ค่อยได้งาน Full time นั่นแหละที่ได้ไปเรียนทำสวนเรียนทำสวนมาก็ไม่ได้งาน <laughs> ก็ไม่ได้งาน
อืม <laughs>
ก็พนักงานทำความสะอาดนี่แหละตอนนั้น รู้สึกเอาขอให้มันเป็น full time อะไรเงี้ย
อืม แล้วพี่รู้สึกว่าแบบว่าอยู่ที่นี่ได้รับแบบว่าเหมือนสิทธิหรืออะไรอย่างงี้เท่ากับคนสวีเดนป่ะคะ
ได้นะ
อืมเหมือนกัน
ได้ เหมือนกัน ได้รับสิทธิได้เหมือนกันแต่ได้โอกาสอาจจะไม่เหมือนกัน <laughs> อย่างเช่น
โอกาสนี่คือยังไงคะ
โอกาสเอาง่ายๆที่ประสบมาก็คือโอกาสไปสมัครงาน ละไมภูพันนาอับบาฮิน อับเล
อ่า
หรือว่าจะมาเรียสเวนซนใครจะเลือกที่จะหยิบเอาของใครอ่านก่อน
อืม
ตรงนี้ง่ายๆส่วน ความสิทธิหรืออะไรต่างๆที่พี่ว่าค่อนข้างที่จะได้รับความช่วยเหลือจากทางนี้เริ่มที่ว่าที่ประทับใจอะเนาะเพื่อนที่ทำงาน เขาถามก็เริ่มจากประเด็นจากหัวข้อข่าวแหละ แฟนเธอ ดีกับเธอไหม เขาข่มเหงเธอหรือเปล่าโอ้ยอย่างนี้เลยนะอันนี้คือเพื่อนที่ทำงานนะ
อ๋อ
เพราะว่า เบรกอ่ะบางทีประเด็นในหัวข้อเนาะก็อากาศต้นไม้ทำสวนตบท้ายด้วยนินทาสามีอะไรแบบประมาณนั้นบางทีอะไรเงี้ยบางทีแบบเริ่มสนิทกันเขาก็ถาม
อืม
แฟนเธอใจดีกับเธอไหมเขาข่มเหงเธอหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนึงมันจะมีข่าวออกมา
อืม
ถ้าเขาทำอะไรเธอนะข่มเหงเธอนะบอกฉันนะเพราะว่าเขาจะไปแจ้งหน่วยงานหรืออะไรต่าง